จัดมาให้ชมนะครับผมสำหรับรถเข้าใหม่ในวันนี้นะครับเป็น Revo Prerunner นะครับ 2.4 นะครับตัว Mid ตัวรองท็อปนะครับปี 2020 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะสำหรับตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับอยากให้ดูสภาพเดิมๆของตัวรถในคลิปนี้ได้เลยใครกำลังหาสเปคนี้นะครับอยากได้รถรุ่นนี้ไปใช้งานนะครับดูคันนี้แล้วตอบโจทย์แน่นอนนะครับ 589,000 บาทนะครับที่ดูภายในมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับจอกลางจอทัชสกรีนมีกล้องถอยมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นกระบะ4ประตูนะครับรุ่นยอดนิยมนะครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะสำหรับด้านหลังนะครับมาจาก K-Motor ด้วยนะที่สำคัญมาพร้อมกับตัว Carry Boy นะครับผมมีมาให้ครบแล้วในคลิปนี้จบแน่นอนนะครับใครสนใจดูคลิปนี้จบอย่าลืมติดต่อกลับมานะครับอ่ะไม่รอช้านะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมคลิปเต็มของเจ้าคันนี้ไปเลย ไปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเซลล์โอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับและวันนี้นะมีรถเข้าใหม่นะครับผมมาชมนะ1คันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็น Toyota Revo นะตัว Prerunner 2.4 ตัว Mid นะครับตัวรองท็อปปี 2020 นะครับตัวนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับโดยตรงใช้งานมาโดยตรงนะครับแล้วก็ประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินสวยงามตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะพาชมนะทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพอะไรเลยนะครับผมมาแบบสภาพเดิมๆให้ได้ชมนะครับผมแล้วก็จะการันตีได้ด้วยว่าตัวรถคันนี้ไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่อย่างแน่นอนนะครับสภาพโดยรวมคือสวยงามมาพร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยนะครับผมสวยมากนะตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พาเจาะลึกนะจัดเต็มนะครับรวมถึงดอกเบี้ยค่างวดต่างๆราคาคันนี้อยู่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจจองให้ไวเลยนะครับดูคลิปนี้จบแล้วสนใจจองให้ไวเลยนะครับเพราะว่าสเปคนี้เข้ามาประมาณ5คันนะครับผมประมาณ5คันเลยนะและที่สำคัญเหลือแค่คันนี้เพียงคันเดียวเท่านั้นเองใครสนใจนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบตัดสินใจได้เลยนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์กดติดตามนะช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบถ้าถูกใจ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับอ่ะขออนุญาตเริ่มกันเลยนะสำหรับตัวนี้ไฟหน้านะครับผมด้านหน้าของตัวรถเป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับ ไฟหน้าได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime ตัวนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโครงสร้างต่างๆครบเลย รวมถึงไฟตัดหมอกนะครับผมตัวรองท็อปก็ติดมาให้นะ สวยเลยนะครับเป็นตัวโฉมหน้าแบบหมูป่าหล่อๆแบบนี้เลยนะมีเขี้ยวมาให้ครบนะครับ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถก็ของเดิมแท้โรงงานนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวต้องล้างนะครับผมล้างขัดสีต่างๆให้ครบแน่นอน แต่ส่วนใหญ่นะครับตัวคานโครงสร้างต่างๆนะครับไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับทางเรารับประกันนะมาพร้อมกับทะเบียน 4742 คันนี้นะครับยังว่างอยู่นะยังว่างอยู่ มาพร้อมกับนี่กระจกนะผมเดิมโรงงานนะครับนี่ กระจกเดิมโรงงานโตโยต้านะครับผมป้ายภาษีหน้ารถตัวนี้หมดไปแล้วนะเดี๋ยวทางเราดูแลต่อให้นะครับผมไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลเลย นะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถต่างๆนะครับของเดิมนะ นี่ร่องรอยต่างๆไม่มีนะครับผมโลโก้ Hilux อยู่ที่เดิมนะครับมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะ แม็กตัวนี้ประมาณขอบ18นะครับผมเป็นแม็กแบบ นี่ ปัดเงานะผม two-tone แบบนี้เลยมาพร้อมกับนี่ด้านในนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเป็นรถที่ใช้งานมานะครับแต่อยากให้ดูโครงสร้างของเขานะ เบ้าโช้คนะผมแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยมาพร้อมกับยางปี 25 ด้วยนะครับผมตัวนี้ยางใหม่ๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้ สวยงามนะครับผมด้ามจับตัวนี้เป็นโครเมียมแท้ๆทั้ง4มุมนะครับเป็น4ประตูแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับโครงสร้างนี่พี่ดู หัวน็อตเดิมนะครับผมไม่มีขยับเลยไม่มีโดนประแจเลยนะครับสภาพโดยรวมคือสวยมากนะครับแล้วก็มาพร้อมสปอตเม็ดอาร์คนะครับนี่ ทางด้านนะครับผมนี่สวยงามนะฝั่งนี้ไม่เคยมีการชนเลยนะครับ ตรงฝั่งคนขับนะ สภาพดีส่วนภายในนะครับผมนี่ภายในไม่มีช้ำเบาะต่างๆนะครับของเดิมโรงงานทั้งหมด และเป็นเบาะผ้านะครับผมเกียร์ออโต้ต่างๆมีมาให้ครบหมดจดแล้วนะครับปุ่ม Eco Power ต่างๆนะครับตัวนี้มีมาให้นะส่วนแอร์นะครับตัวนี้ปรับเป็นแบบ manual อยู่ส่วนจอกลางนะครับเป็นจอระบบแบบ touchscreen ตัวนี้มีกล้องถอยนะครับตัวนี้มีกล้องถอยมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้สภาพดี นะครับผมแอร์แบ็ก3ใบด้านหน้าเรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของ นี่ โครงสร้างต่างๆนะครับของเดิมทั้งหมดเลยนะหัวน็อตเสา A นะครับมีมาให้ครบแล้ว แล้วก็ในส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับผมก็ สวยนะครับนี่มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้กว้างเลยนะที่นั่งด้านในนะครับกว้างมีความกว้างแล้วก็ไม่ได้แบบแคบแออัดอะไรเลยนะครับ สำหรับ Prerunner นะตัวปี 20 นะครับเลขไมล์แค่ 75,000 เท่านั้นเอง สภาพโดยรวมสวยนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับผมตัวนี้โลโก้ต่างๆมีมาให้ครบนะครับผมด้านหลังไฟท้ายก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดมีกล้องจากเดิมโรงงานไม่ได้ติดเพิ่มนะครับตัวนี้เป็นกล้องเดิมๆนะติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโลโก้ Hilux นะผม Revo ต่างๆครบเลยนะครับส่วนด้านในนะ Carry Boy นะครับไม่ได้มีร่องรอยการเสียหายนะครับ liner ต่างๆของเดิมทั้งหมดนะให้ชม นะครับนี่ หัวน็อตนะผมสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับของเดิมทั้งหมดนะน็อตไม่เคยขยับไม่เคยโดนประแจเลยแล้วก็ในส่วนของนี่ ตัวนี้นะครับนี่มันมีเบาะนะผมเป็นรถคันอื่นนะครับคือว่ารับเข้ามาแล้วก็เหมือนไปรับเบาะนะครับมา แบบเบาะรถที่เขาปรับสภาพนี่แหละของทางเรานะครับคือไปรับมาจากอู่นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือใช้งานก่อนนะระหว่างที่กำลังกลับมาที่เพชรยนต์นะผมที่ไปรับรถมาแล้วถือว่านะผมถือโอกาสได้รับมาเลยแล้วก็มาติดเบาะนะผมมาใส่เบาะให้นะผมคันที่รถที่เราแบบเรากำลังจะปล่อยอะไรแบบนี้ปรับสภาพเบาะให้นะครับผมตัวนี้ นะครับแต่โครงสร้างนะเดิมๆนะครับนี่ Liner ต่างๆนะครับครบเลย นะครับตัวนี้ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับผมแล้วก็โครงสร้างฝาท้ายก็เดิมเช่นกันนะครับผมน่าใช้งานนะคันนี้น่าใช้งานนะผมแครี่บอยต่างๆก็ของเดิมใครไม่อยากได้คุณพี่แจ้งได้เลยนะครับผมทางผมเดี๋ยวถอดออกให้แต่ผมแนะนำนะผมถ้าพี่ได้ไปมันมีประโยชน์แน่นอนเวลาขนของเวลาเดินทางไกลนะครับของด้านหลังที่พี่ขนไปมันจะได้ไม่เปียก ไม่ร้อนไม่เปื่อยนะไม่ปลิวไปไหนแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใช้งานไปเบื่อแครี่บอยคุณพี่นำไปขายต่อได้เลยนะครับนำไปขายต่อได้เลยได้กำไรหลักหมื่นแน่นอนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมตัวนี้ นี่ชัดซีนะครับผมโครงสร้างต่างๆเดิมนะครับ นี่ตัวเลขนะผมต่างๆมีมาให้ครบแล้วนะครับสภาพโดยรวมสวยนะสำหรับตัวนี้สภาพโดยรวมสวยมากนะครับใครกำลังหานะ Revo 4ประตูไปใช้งานนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยห้ามพลาดจริงๆนะครับเดี๋ยวต่อไปพามาดูด้านในตัวรถกันต่อนะครับผม มาต่อด้านในตัวรถนะครับผมเมื่อครู่นี้นะครับต้องขออภัยนะที่คลิปตัดไปนะครับเพราะว่ามีลูกค้าโทรมานะครับผมเลยรับสายก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Revo คันนี้นะครับสำหรับภายในนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับตัวนี้สภาพนะผมคือการใช้งานไม่ได้เยอะเลยนะครับผมสภาพต่างๆนะครบแน่นอนนะครับ น่าใช้งานนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดหนึ่งนะครับ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะผมเป็นดีไซน์โดยตรงนะครับของตัวรุ่นนี้นะครับและเลขไมล์คุณพี่เห็นไหม 75,236 กิโลเมตรนะครับที่ใช้งานมาไมล์แท้ไม่ได้กรอนะผมตัวนี้คือสภาพคือแบบเดิมๆเลขไมล์เดิมๆประวัติศูนย์ 100% แน่นอนนะครับรับประกันนะของทางเพชรยนต์รถมือสองนะครับแล้วก็ในตัวนี้นะครับจอกลางนะระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับบรรดาแอปต่างๆนะใช้งานได้หมดนะครับผมนี่ นะผมตัวของเดิมนะมีมาให้ครบแล้วนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มาในแอร์นะผมตัวนี้แอร์นะครับปรับเป็นแบบ manual นะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดแบบนี้เลย ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับตัวนี้มีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้สภาพไฟต่างๆนะครับผมตัวนี้รอการปรับสภาพเท่านั้นเองนะครับกระจกมองหลังนะเป็นแบบเดิมนะครับปรับมุมมองได้แล้วก็มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้มีกล้องบันทึกมาให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มไม่ต้องไปติดเพิ่มทางผมมีติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับดีไซน์นะผมในส่วนของเบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับผมนุ่มๆหนาๆแบบนี้เลยนะครับนั่งคือไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ที่นั่งด้านหลังก็เช่นกันนะสภาพเบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันหมดนะครับสภาพโดยรวมสวยงามนะสำหรับตัวนี้นะครับใครกำลังมองหานะกำลังอยากได้นะครับ Revo 4 ประตูยกสูงไปใช้งานตัว Prerunner เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นแล้วนะครับผมสำหรับล็อตนี้นะครับที่เข้ามา 5 คันนะ 589,000 บาทเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นไม่เกิน 90,000 กิโลด้วยและคันนี้ เลขไมล์แค่ 75,000 โลนะผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาให้ไวเลยนะ เดี๋ยวเรามาพบต่อนะผมที่หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับคุณพี่ดูได้เลยเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมน้ำมันต่างๆของเหลวต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะครับหัวน็อตต่างๆของเดิมโรงงานนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,004 cc นะครับผม 2.4 150 แรงม้านะครับผมตัวนี้จัดเต็มนะเป็นเครื่องยนต์นะผมของเดิมแท้แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะครับไม่มีการ modify อะไรใหม่เลยเป็นรถหน่วยงานนะครับผมที่เขาเน้นใช้งานจริงๆแต่ใช้งานมาน้อยจริงๆนะผมตัวนี้ของเดิม นะครับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวเราเช็คค่าแบตให้นะครับเอาแบบสภาพพร้อมใช้ที่สุดค่าแบตต่ำกว่าเกณฑ์เปลี่ยนให้เลยนะครับผมตัวนี้แผ่นเพจนะครับ ของเดิมโรงงานนะติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็หัวน็อตนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็ของเดิมเช่นกันนะน็อตไฟหน้านะครับไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะไฟหน้าเดิมท้ายเดิมแท้นะครับผมขออภัยไฟหน้าเดิมแท้นะครับผมคานนะผมคานหม้อน้ำคานข้างนะครับรูกลมต่างๆครบเลยนะผมสภาพต่างๆแล้วก็คานหม้อน้ำด้านหน้านะครับนี่ตัว L ยังอยู่นะตัวหมุดต่างๆอยู่ครบหัวน็อตไม่เคยมีการปรับเปลี่ยนเลยนะครับ โอ้โหสภาพดีมากนะพี่นี่ตัว R ตรงนี้นะครับผมมาให้ครบเลยนะใครกำลังสนใจกำลังหานะครับผมดูคลิปนี้จบแล้วนะครับชอบสนใจอยากได้นะครับจองมาให้ไวเลยนะนี่พี่ดูโครงสร้างดูหัวน็อตฝากระโปรงด้านบนชนวนกันความร้อนมีรูระบายอากาศที่ฝากระโปรงมีมาให้นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆสปอนเม็ดอาร์นะครับอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้สภาพสวยมากนะครับผมสำหรับใครดูแล้วชอบสนใจจองเข้ามาได้เลยนะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะเซลโอเพชรยนต์นะครับผมเบอร์โทรด้านล่าง 0886513730 นะครับหรือว่า add ไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกัน สนใจอยากมาดูรถตัวจริงนะครับผมมาได้ที่เพชรยนต์รถมือ2สาขาสุวินทวงศ์46 ในวันนี้นะครับผมมาดูได้เลยหรือว่า อยากมาดูสภาพเดิมๆนะครับรีบติดต่อเข้ามานะเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเดิมก่อนไปปรับสภาพนะครับผมแต่สภาพโดยรวมดูคลิปนี้จบแล้วคุณพี่น่าจะถูกใจแล้วแหละนะ ใครสนใจนะครับจองเข้ามาได้เลยนะจองเข้ามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะครับผมจัดมาได้เลยนะ เงื่อนไขไฟแนนซ์นะผมตัวนี้นะครับขอ รายได้นะผมอยู่ประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะครับผม 25,000 บาทขึ้นไปออกคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ 589,000 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 ในตอนนี้นะครับพิเศษที่สุดเป็นแคมเปญนะเฉพาะสิ้นปีนี้ของเพชรยนต์นะครับผมเริ่มต้นที่ 2 บาทต้นๆเท่านั้นเองนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่10,000 เดียวเท่านั้นนะใครสนใจนะครับจองมาให้ไวนะเบื้องต้นนะพี่มาจำเข้ามาจองเข้ามานะครับถ้าเกิดกรณีไม่ผ่านไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ไม่อนุมัติหรือว่าไม่เข้าเงื่อนไขทางผมคืนมัดจำให้เต็มจำนวนแน่นอนคุณพี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่มีการยึดแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าใครสนใจซื้อสดมาคุยราคาได้ เดี๋ยวพี่รับสิทธิพิเศษ รับส่วนลดต่างๆจัดเต็มให้แน่นอน เดี๋ยวผมขอทางผู้จัดการให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะนำรถกระบะสวยๆ ดีๆ แบบนี้มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ฝากไว้กับเจ้าตัว Prerunner ตัวรองท็อปคันนี้ไว้ ใครสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ